ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพบกับช่อง Mommy Tee News นะคะติดตามช่องนี้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆเด็ดๆแน่นอนเลยนะคะคลิปนี้เราจะมาพูดถึงไร่ละห้าร้อยรอบสองนะคะที่ตอนนี้ก็ทยอยโอนอย่างต่อเนื่องเลยนะคะบางคนก็ได้แล้วบางคนก็ยังไม่ได้นะคะก็อย่าเพิ่งร้อนใจไปเพราะว่าเขาจะทยอยโอนไปเรื่อยๆจนถึงเดือนเมษายนเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งตกใจไปนะคะคลิปนี้นะคะ Mommy Tee News มีอัปเดตใหม่ๆมาแล้วสำหรับมีสาขาใหม่นะคะแจ้งโอนเพิ่มมาแล้วนะคะมาเช็คกันด่วนเลยนะคะว่ามีสาขาไหนกันบ้างค่ะ ความคืบหน้าเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละห้าร้อยรอบสองนะคะธกสค่ะกำหนดแผนจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละห้าร้อยบาทสูงสุดไม่เกินยี่สิบไร่หรือไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อครัวเรือนนะคะวงเงินก็คือ สองหมื่นแปดพัน ล้านบาทให้กับเกษตรกรจำนวน สี่จุดห้าหก ล้านครัวเรือนนะคะล่าสุดค่ะบอร์ดธกสนะคะได้เริ่มโอนเงินดังกล่าวเข้าบัญชีเงินฝากของเกษตรกรตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ถึง สามสิบ เมษายน หกสี่นะคะขณะที่ตอนนี้นะคะมีสาขาใหม่ที่ได้ประกาศมาอีกนะคะก็คือธกสสาขาเมืองพญาแลนะคะได้แจ้งรายละเอียดโอนเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละห้าร้อยมาแล้วนะคะโดยเขาแจ้งอย่างนี้นะคะผู้ที่ไม่ประสงค์จะถอนเงินหากอยากทราบจำนวนเงินที่ได้รับเพียงนำสมุดเงินฝากไปปรับกับตู้ธกสได้เลยผู้ที่มีบัตร เอ ที เอ็ม ก็สามารถตรวจสอบบัญชีและถอนเงินจากตู้ได้เช่นเดียวกันไม่ต้องมาแออัดในธนาคารนะคะผู้ที่ไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม หากต้องการถอนเงินต้องนำสมุดบัญชีเงินฝากไปถอนที่ธกสและขอความร่วมมือให้มาตามวันเวลาที่เขากำหนดด้วยดังนี้นะคะโดยสาขาพญาแลนี้นะคะเขากำหนดนะคะในวันที่ สามถึงห้า มีนาคมนะคะวันที่สามก็จะมีตำบลชีลองหนองนาแซงสถานที่รับเงินคือสาขาเมืองพญาแลนะคะตำบลโนนสำราญสถานที่รับเงินคือสาขาย่อยบ้านค่ายค่ะในวันที่สี่มีนาคมหกสี่นะคะจะมีตำบลโคกสูงตำบลกุดตุ้มนะคะรับที่สาขาเมืองพญาแลวันที่ห้ามีนาคมหกสี่นะคะตำบลพุ่งคล้ารับที่สาขาเมืองพญาแลนะคะซึ่งเราสามารถตรวจสอบเงินประกันที่ผ่านเข้ามาได้ที่ลิงก์ชงโค ดอท ไอ เอ็น บี เอ ซี ดอท คอม ได้เลยนะคะโดยง่ายๆค่ะแค่กรอกบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักเข้าไปค้นหานะคะก็จะขึ้นมาเลยว่าเราได้รับเงินอะไรแล้วบ้างจากโครงการไหนด้วยนะคะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ